อุมิลา เขาคือมุนีคนเดียวกัน กับที่เคยสดชื่น
ข้าได้ยินสหายของเขาพูดกันว่า เขาไม่ดื่มน้ำมาหลายวันแล้วด้วยนะ
ตายจริง เขาบำเพ็ญทุกขกิริยาแบบไหน ถึงต้องหยุดดื่มน้ำ
สิทธัตถะอ่อนแอลงมาก เขาแทบจะเดินไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่มีใครทรมานตัวเอง ได้เหมือนกับเขาเลย
เราได้แต่สวดภาวนา ให้เขาค้นพบทางไถ่บาป
สิทธัตถะใกล้ถึงประตูของการไถ่บาป หลังจากบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างหนักเสียงก้องจากหัวใจเขา จะเคาะเรียกทุกสรรพสิ่ง
อุมิลา เขาคือมุนีสิทธัตถะนี่ เอาน้ำมาสิ
เอ๊ะแต่นี่เป็นของถวายพระเป็นเจ้านะ
ตอนท่านมาที่นี่ ใบหน้าของท่านผุดพอง ท่านกำลังค้นหาอะไรอยู่ ทำไมท่านถึงได้ ตกอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
ข้า ข้า กำลังค้นหาหนทางไถ่บาป
ตายจริง ด้วยการอดข้าวอดน้ำเลยเหรอ หากร่างกายของท่านอยู่ไม่ไหว แล้วท่านจะไถ่บาปได้ยังไง
ท่านแม่เล่านิทานให้ฟังหน่อย
แม่จะเอาเรื่องใหม่ที่ไหนมาเล่าได้ทุกวันล่ะ
ยโสธรา เด็กน่ะอยากเรียนรู้ จะต้องเล่าให้เขาฟังสิ ใช่ไหมลาหุน
ท่านเล่าเรื่องนกก็ได้
ตกลงจ้ะ ฟังนะ ตอนที่พ่อของเจ้ายังเด็กอยู่ เหมือนกับเจ้าตอนนี้ เขาออกไปเล่นในสวน เขาได้เห็นนกที่สวยมากตัวหนึ่ง พ่อของเจ้า มองดูนกอย่างมีความสุข ทันใดนั้นก็มีคนยิงธนูปักมัน นกที่บาดเจ็บ ก็ร่วงลงสู่พื้น พ่อเจ้าเห็นเข้าเขาก็เลย
ยโสธรา ทำไมเจ้าต้องเล่าให้เทวทัตของข้าดูไม่ดีด้วยล่ะ
เขาคือลุงเทวทัตเหรอ
ข้าไม่เคยบอกเขาว่าใครเป็นคนไม่ดี ท่านต่างหากที่บอกเอง
ใครจะหยุดคนที่ชอบแต่งเรื่องและอ้างชื่อของลุงเจ้า ทำเรื่องไม่ดีได้ล่ะ ราหุลนั่งลงสิ เจ้ารู้ไหมว่าพ่อของเจ้า ถูกวาดภาพเป็นพระเอก ไม่เคยมาดูดำดูดีเจ้าเลยสักนิดเดียว
ท่านแม่ท่านพ่อหายไปไหนอะ
บอกสิยโสธรา
หืม ท่านแม่เมื่อไหร่ท่านพ่อจะมาทำไมเขาไม่มาหาข้าล่ะ
เออลาหุนหลานรัก มานี่สิ ข้าจะบอกให้
<laughs> ยโสธราเขาน่ะเหมือนกับพ่อของเขาไม่มีผิดเลยนะมีแต่คำถามแล้วก็คำถาม <laughs> ยโสธราจะต้องตอบเขาทุกคำถามเลยนะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะ หนีเข้าป่าเหมือนกับพ่อของเขาเพื่อที่จะไปตามหาคำตอบอีกคนหนึ่งก็ได้
มังคลา
ท่านแม่
น่าละอายนักเชียว ทำไมต้องตอกย้ำบาดแผลของยโสธราด้วย
บาดแผลของนาง มันอาจจะ ทำร้ายคนอื่นไปด้วยก็ได้นะ
อย่ามายั่วโมโหข้าเลย
ท่านยังกล้าจะมาขู่ข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ท่านทำให้ใจของข้าต้องแตกสลายไปแล้ว
มังคลา
เอาสิ มันก็เท่านี้เองละ ตีข้าตีข้าเลยสิ เผื่อว่าท่านจะได้สงบใจลงได้บ้างนะตีข้าเลยสิ
ถ้าเจ้าไม่ใช่น้องสะใภ้ข้าล่ะก็
ทำร้ายร่างกายตัวเองมีแต่สร้างความสูญเสีย ถ้าข้าเข้าถึงความจริงอันสูงสุด ข้าควรเข้าถึงด้วยร่างนี้ แม้แต่มุนีผู้เลื่องลือและทรงความรู้ ก็ไม่อาจอธิบายความข้อนี้แก่ข้าได้ แต่ว่าสาวชาวบ้าน ที่บริสุทธิ์อย่างสุชาดากลับบอกข้าได้ สิ่งที่เจ้าพูดเนี่ยถูกต้องแล้ว ข้าบำเพ็ญทุกขกิริยาถึงขั้นสูงสุด แต่กลับไม่ได้อะไรเลย เจ้าคืออาจารย์คนแรก ที่ทำให้รู้ว่ามันเป็นมายา
ฮะ เป็นไปไม่ได้ สิทธัตถะหยุดบำเพ็ญทุกขกิริยา ใจเขาอ่อนแอขนาดนั้นเชียวหรือ
เรากำลังรอท่านอยู่ ท่านร้องไห้ทำไมกันล่ะเนี่ย
เราอุตส่าห์เชื่อใจเขาและพร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขา แต่เขากลับเดินถอยหลัง
หืม หมายความว่ายังไง
ตอนนี้สิทธัตถะหยุดบำเพ็ญทุกขกิริยา ข้าเห็นเขากำลังกินอาหารอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ
เราเชื่อใจเขาและทิ้งทุกอย่างเพื่อเขา เราให้เขาเป็นผู้นำทาง
แต่ว่าเขานำทางผิด
เป็นไปได้ว่า ทางของเขานั้นผิด และเรากำลังเดินทางผิด
เมื่อมีคนนำทางผิดเจ้าก็เริ่มสงสัยตัวเองเลย
เราไปกันเถอะท่านกูรู วันนี้เป็นวันภัทริกา พรุ่งนี้เราทุกคนอาจต้องหลงทางไปกับสิทธัตถะก็ได้
ใช่ เราต้องแยกตัวออกมา ข้าขอประกาศว่าจะไม่ตามสิทธัตถะนะ ใครอยากติดตามข้ามาข้ายินดี
ไม่ต้องกลัวข้านะ เจ้าจะเอาหญ้าไปไหนนะ
เอาไปให้กระบือ อย่านะ ข้าเป็นชนชั้นต่ำข้าเป็นจันทานถ้าแตะตัวข้าท่านจะมีมลทิน
ไม่หรอก ข้าจะไม่มีมลทินเพราะแตะต้องตัวเจ้า
ฮะ
ข้าชื่อสิทธัตถะ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อสวัสตี ท่านคือนักบวชเหรอ
ใช่ ข้าอยากนั่งใต้ต้นไม้เนี่ยเพื่อทำสมาธิ
ให้ข้าเอาหญ้าปูรองนั่งให้ท่านดีไหม
เอาสิ ข้ายินดีจะนั่งบนหญ้าที่เจ้า ได้ปูให้
ฮะ เชิญเลยท่านมุนี
ขอบใจเจ้ามากจริงๆ เจ้าจะมีน้ำใจนะสวัสดี
สิทธัตถะ พวกเราขอลาก่อน การร่วมทางของเราสิ้นสุดเพียงเท่านี้
ท่านเข้ามาในช่วงที่ข้าลำบากที่สุด ท่านจะทิ้งข้าอย่างนั้นเหรอ
เหตุผลก็คือเจ้าสิทธัตถะ สิทธัตถะที่ข้าถ่ายทอดความรู้ให้ที่คิดว่าเป็นพี่น้องที่คิดว่าเป็นอาจารย์ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
คนเรามีช่วงการเปลี่ยนแปลง หลายระยะในช่วงชีวิตหนึ่งๆนั้น จากวัยเด็กเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นและสู่วัยหนุ่มสาว และจากวัยหนุ่มสาวก็เข้าสู่ในวัยชรา
นี่คือกฎของธรรมชาติ
งั้นเราต่างจากกฎของธรรมชาติตรงไหนกันเล่า กฎของธรรมชาติส่งผลในกายและนอกกายเรา
แต่ว่ามีเรื่องของกรรม คำสัญญาของคนก็มีคุณค่าเช่นกัน ข้าเสียใจมากที่จะเป็นแบบนี้ เจ้าเลือกทางผิดแล้วสิทธัตถะ
ข้าวิเคราะห์แล้ว ถึงพบว่าเลือกทางผิด
เจ้าสูญเสียความกล้าหาญไปแล้วงั้น ถ้าเจ้ายังผูกพันกับครอบครัวแบบนี้แล้วเจ้าจากบ้านมาทำไม เจ้าทิ้งยโสธรามาทำไม เจ้าทิ้งลูกชายเจ้ามาทำไม เจ้าออกมาเพื่อค้นหาประตูสู่การไถ่บาป หลังจากค้นคว้า และบำเพ็ญทุกขกิริยา เพียงหกปีเจ้าก็เหนื่อยแล้วเหรอ อย่าละทิ้งจากเป้าหมายเร็วนะ อย่าให้หลักการต้องสูญเปล่า
ท่านอาจารย์ ไม่ใช่แค่สติปัญญาเท่านั้น แต่การผ่านความทุกข์ยากบนทางเดียวกัน หากเราสังเกตเห็นข้อผิดพลาดของเราแล้วก็ เราก็ควรจะต้องแก้ไขมันสิ
ชีวิตคนเราก็เหมือนกับสายน้ำ ถ้าหยุดนิ่งมันก็จะสกปรก
ข้าเคยผ่านกระแส ชีวิตและพลังงานมาแล้ว แม้ไม่อาจเป็นเหมือนรวงหญ้าที่อ่อนนุ่ม ที่แกว่งไปตามสายลมก็จริง แต่ไม่มีวันที่รากจะหลุดพ้นจากพื้นดิน ข้าขอยืนยันกับท่านว่า ข้าคนนี้ จะเป็นรวงหญ้าที่อ่อนนุ่มให้จงได้ ท่านอาจารย์ ข้าจะต้องค้นพบหนทาง เพื่อการไถ่บาปของมนุษย์แน่ และข้าจะกลับมา เพื่อชี้ทางให้ท่านได้ดู เราจะได้พบกันอีกแน่นอน